สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่14เดือนกันยายนพุทธศักราช2567ครับ ครูมวลชนจะนำพาพี่น้องมาสำรวจราคางัว ราคาควายที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรตลาดหนองแกอำเภอเมืองเลยครับ ตอนนี้เขามาโซนงัวกันก่อนครับมื้อนี้เดี๋ยวสินำเรียนราคางัวให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังได สวัสดีครับ แม่ลูกเดียว
แม่ลูกครับแม่ลูกลูกเมียครับ
แม่ลูกกับลูกแม่
ครับ
แม่ท้องว่างบ่
แม่ท้องว่างครับ
สูง140ไปนอน
ประมาณนี้
ประมาณนี้ละ ยาวดีอยู่ตัวละ
ลบดี
ลูกกับลูกแม่เนาะ นี่ครับลูกมันเปิดไปเท่าไหรครับ
เปิดไป35,000ครับ
35,000 บาทลูกไผ
ลูกตัวนี้ก็ว่าลูกมีใบมีหลอดอยู่แต่ว่ามันบ่เคยนั่นหรอกก็เบิ่งว่าความสวยงามมัน
มันกับที่อยู่ในโก้ได้เหรอ
ครับ
20,000เท่าไหร่ก่อน
35,000 บาท
35,000 บาทต่อรองได้
ครับสองคม
โคตรเดียวเท่าไหร่
35กันครับ
35,000กันลูกแม่ให้กันบ่
ลูกแม่กัน
ราคาต่อกันเถอะ35,000ท้องว่างทั้งสองแม่ สูงสูสีกันเลย140
นี่140เทือนนี่เลย
ครับ ตัวนี้สีหน้านวลตัวนี้สีแดงจัดเลือกเอาราคาต่อกัน รับส่งกันว่า
ได้ครับ
รับส่งว่า
ส่ง50 กิโล
จากไสคือแม่ว่าไส จากไสก่อน
จากร้อยเอ็ดครับ
เงาปากเบอร์
082
ว่าไป
081 0229
ห้อย
ห้อยถ้ำร้อยเอ็ด
เอามันหมานครับมันหมานเอาไปเลือกเอาเลือกเอาครับสองโคมนี่ราคาทอกัน35,000ต่อรองได้
นี่เขาแม่ลูก
ใช่ละ
ลูกเถิกครับ
นี่บ่
แม่นครับ
นี่แม่มัน
แม่นครับ
พ่อว่างเงินบ่
ท้องว่างครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ลูก
19,000ครับ
19,000
แม่นครับแม่ลูก
นี่ติลูกวะน่ะ
ลูกตัวผู้
เนี่ย
9,000
แยกว่าลูกอ่ะ
ลูกก็แยก
เท่าไหร่
แยกครับ
เท่าไหร่ลูกวะน่ะ
ลูกมันก็สิว่า7,000หมดละ
7,000แม่เด้เหลือจักบาท
แม่ก็ถ้าแยกกับแม่ต้อง15,000ครับ
เด้ <laughs> มื่นหนาว
ขายใช้กันเอา19,000
สูง104ไปได้135บวกอยู่แล้วละ เปิดได้หมื่น
40บวกครับ
เปิดได้19,000
19,000ครับ
ครับประบาทแม่ลูกพี่น้องเบิ่งเขาเด้อ19,000ยาวอาลาดเด้เนี่ย แยกก็แยก
แยกก็แยก
ต่อรองกันเอาเอง
ครับผม
นี่ลูกมันน่ะลูกผู้ เอาฝากเบอร์ห้อย
093ครับ
ได้ไป
1983224ครับ
ห้อยหยัง
ห้อยอ๋องกุชุ่มยโส
เอามัน
ครับผมขอบคุณครับ ขายแล้วครับ
อันนี้ขายแล้วอ่ะ ผู้น้อยเอาเจ้าบาทละ ผู้คือแม่เด้อนี่ ผู้อ่ะเอาเจ้าบาทลูก7,000 บาท ชิ่งดี สีแดง 7,000 บาท200สูงกว่า120ไปนี่
บ่รู้ครับ
สูสีลงมาเท่าไหร่เท่าลงมาได้ละ ต่อรองได้อีกเอาฝากเบอร์ลูกไส้
82
082
55
55
66
66
768ครับ
ห้อย
อาร์ตครับ
อันนั้นมันลูกมันพอใส่หัวคือขายมาแล้ว
ขายแล้วครับ
ว้ายมันคือหมันตะดึกแต่
ครับขายแล้ว มันว่าบ่ทันเบิดก็ยังอยู่เลย
เออ
ลูกขาย
โอ้เนี่ย ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับที่บ้าน
ครับครับครับ เจ้า
งัวใครเจ้าบ่ดิ เอาเสียพี่สาธุ แม่นหยังเอาเดียวบ่
ในแม่ท้อง
แม่ท้อง เอาเจ้าบาทเสีย
43,000
43,000จักเดือนแล้ว
แม่ท้องที่เขา6 เดือนแล้วครับ
ประกันมาถูกแล้วตัวสนิท
แม่ประกันเลย
เตรียมกินน่องตัวสนิท
ประกันให้ว่าตัวเมีย
ประกันให้เป็นตัวแม่พร้อมคักเมื่อวานนี่ สูงร้อย
ขึ้นตัวเถอะ
สูง104คือซอยหา
145บ่อยู่ดอกครับ
บ่อยู่ดอก145เนี่ย
แม่150ละ
เออ
ตัวหัวแม่พุ่นอ่ะ
เปิดไว้40,000เท่าไหร่ก่อน
43,000
ต่อรองได้อีก
ส่งได้
รับส่งบ่ส่งแต่ภาคใต้
แม่
ฝากเบอร์
061
ว่าไป
661 2875ครับ
อ้าวมันหมานครับมันหมานครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคือเธอเลยครับเธอเลยเนี่ยวัดเมียลูกลูกเมียให้ลูกผู้
ลูกเมีย
เอาจากบาท
ห้อง50,000
ห้อง50,000เมียผสมอีกไปนี่ผมปล่อยพระท่านมันตัวน้อยอยู่นี่ โอ้ลูกเมียอาญะอยู่บ้าน สูง150บวกฮอด6ไปนี่60โอ้ลูกกันลูกกันพ่อใดอัน KF 3168โอ้ลูกงามอยู่ครับลูกงามอยู่ เมียกับใหญ่กับเงา เปิดไว้ฮะเท่าไหร่ก่อน
เปิดไป50,000
50,000ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
มาจากไส
อาจจะมา
เอ้าฝากเบอร์
099
099
164
164
3955
395ห้อยหยัง
ห้อยนั่น
เอ้ามันหมานครับมันหมาน ว้าสาธุลูกไส้ ขายเมื่อไหร่ยังตัวเดียวดิบ่
เอามาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียว ผู้พ่อพันธุ์ลูกไผ่
KF31 ครับ
KF31 เปิดไว้เท่าไหร่
26,500
26,500
500 26,500
26,500โอ้อนาคตพ่อพันธุ์ครับ ย่นย่นนะนะ อาดลาดยื่น ต่อรองได้ เอ้าไผมักอนาคตพ่อพันธุ์ฝากเบอร์เสีย
062
ว่าไป
192 1213
ห้อยยังก่อน
นุ่นครับ
ห้อยนุ่นเพราะยังฟาร์มก่อน
พิธีกรครับ
เอ้าจะมันละมัน สวัสดีครับได้ห้อยแสนสวย <laughs> เฮ้ยละเอา เมียสาวบ่นี่ เอาจักบาทเมียสาว
เปิดไป24,500ค่ะ
24,500สูง130บวกแล้วแม่สาวแม่สาว
เอาสดสด
สดสดซิงซิง สูงเกียรติเตือน
ลูกพริกแดงครับ
ต่อรองหน่อยคือเขา เอาแม่ลูกได้เสีย
อันนี้สาวซีครับ
เจ้าซีลูกแม่ให้ลูกผู้
ครับ
โอ้ แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่าง
เบิ่งเอาสูง140บวก ลูกยังเสียอด
ลูกคิ้วโก้ครับ
ลูกเถิกมาดีอยู่ด้วยล่ะ เอาไผมักคม ไผมักแม่เดียว ถ่ายงามๆนี่กับ เรียกเอาครอบครัวเดียวกันฝากเบอร์อ่ะ
088
088
533
533
3719ค่ะ
3719 นางรจนาแสนสวย
จ้า จ้า
เท่ายังก็เท่าว่าวัน
เอาก็เข้ามากันบ่ครับ
พ่อเขามากครับ ฝนตก เมียเดียวจ้ะ แม่ท้อง
ท้องแรกจ้ะ
ท้องแรกจักเดือนแล้ว
มันมี15มื้อนี่ก็3 เดือน
3 เดือนได้ตรวจท้องไหม บ่ทันได้ตรวจแต่ว่าสามารถตรวจได้ เปิดเท่าไหร่อ่ะ
23,000ค่ะ
23,000 บาทสูง140บวก 23,000ครับ แข้งขาก็ดีอยู่โตตัวนี้ชิ่งดีอยู่
งานเวิร์ด
งามเครื่องดำ เงาดีอยู่ไผมักน้ำฝากเบอร์อ่ะ
093
ว่าไป
107 4823จ้ะ
จากไสอ่ะ
คนท้องจ้ะ
อ่ะมันหมานอ่ะมันหมานขอบคุณก็แม่นบ่แม่ลูกอ่ะ
มันตื่น
ธรรมดามันบ่ใครเข้าสนาม แม่ลูกนี่แม่นไหมว่าเดี๋ยวนี้ผมได้ทายไปนี่
ชุดเจ้าแหล้ว ไปตีบ่เป็นเลยเด้อ
เอาค่อยหน่อยไป เดี๋ยวเอาอะไรไปอยู่นี้ไปไหน
ใช้ท้ายเนี่ยไหน เนี่ย
8,500แม่สาวน้อย
เท่าไหร่ก่อน
8,500
8,500แม่สาวน้อย
หมื่นเลยจ้า
กับว่าพ่อแล้วมัน8,500นึงเนาะ แล้วเจ๊กเดือนละลูกสาว
ร้องได้นิดหน่อย กะสิว่าง6 เดือน7 เดือน
ต่อรองได้คอมือคือคิวหนึ่ง
เครื่องข้อมือ
เอาแม่สาวน้อยไผมักน้ำ8,500บ่ถึงหมื่นแล้วว่าลูกสาวข่อยว่า
มีตำนี้ได้พอแดงดี
ยังดีเหรอเนาะ แข้งขาก็ดีอยู่ เอามาตัวเดียวเลยติมื้อนี้คือขายหมดแล้ว
แม่ลูกจ้า
ไหนมา เหลือแต่กำไร
แม่ขายหมด
นั่น
นี่ถูกฟ้า
จ้า 19,500
แม่ลูกแม่ให้ลูกผู้
จ้า
19,500มันก็บ่พอแล้วมันงัวหลายว่ากล้าย่างเข้าไปสูง140ไปนอนนี่บ่
หาว่าจะจ้า
เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
19,500
19,500ต่อรองได้อีกเอาพี่น้องเบิ่งเอาเลือกเอา มีเท่านี้กับแม่สาวน้อยเห็นบ่เอาฝากเบอร์โทรลูก
064
ว่าไป
960 2197ค่ะ
สาวฟ้าแสนสวย
จ้า
<laughs> เอามันมันลูกมันมันเลือกเอาไปแบบโคมนี่เอาลูกไส้เอามาจากโตมาเนี่ย
เอามาหาตัวครับ
เหลือตัวเดียวเนี่ย
แม่น
ปาดมันคือหวานแตะเด็กแต่ว่าบักเถิกนี่เท่าไหร่
อยาก18,500
18,500มันยาวหวานดีตัวนี้18,500 18,500ครับ ต่อรองได้อีกบ่ลูกไส้ ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับ
ไผมักนี่ยาวอาลาดดีอยู่ดิ
ครับมาสำหรับพร้อมขุนครับ
เออพร้อมขุนขันพี่เห็นว่านี่ว่าหน่อยๆนี่จะว่าว่า
ครับแม่
อ้าวฝากเบอร์ให้เพิ่นลูก
099
ว่าไป
832 1692
ห้อยหยังห้อยหยัง
อ่านว่างามครับอำนาจเจริญ
มันๆนะลูกเด้อ
ครับผม
เอาเบิ่งไปครับ วัวสวยๆ ดูบรรยากาศของวัวงาม